ใจหนูมีแต่เค้า โบว์ เมลดาเคลียร์ปมหลุดโป๊ะ เอ่ยชื่ออาเล็กจนเจมส์จิสตัน ผลัดกันตอบ ผลัดกันสัมภาษณ์ ยิงตรงความฟินสู่สาวกชาวจิ้นกันใหญ่ สำหรับคู่ของโบว์ เมลดา และอาเล็ก ธีรเดช หลังจากตอนบ่ายฝ่ายชายให้สัมภาษณ์ไปแล้ว ล่าสุดถึงคิวโบออกมาพูดบ้างว่าตกลงความสัมพันธ์คืออะไร โดยเจ้าตัวยอมรับคุยกับอาเล็ก ธีรเดช ค่อยๆเรียนรู้กันไป ยังไม่ใช้คำว่าแฟน ชม น่ารัก ดูแลดี เข้ากันง่าย
เป็นคนตลกทั้งคู่ ที่ลองเปิดใจคุยเพราะมองว่าคนเราไม่ต้องจมอยู่กับความเศร้านาน ช่วง2 เดือนที่คุยกันมีความสุขดี มีโมเมนต์มุ้งมิ้งบ้าง เรียกกันว่าพี่เล็กกับน้องโบ แอบกดดันเพราะมีคนคาดหวังคู่เราเยอะ ส่วนเหตุการณ์ที่โป๊ะเรียกเจมส์จิรายุเป็นอาเล็ก ตอนสัมภาษณ์สื่อเรื่องหนังอโยธยามหาละรวย โบยอมรับว่าตกใจทำอะไรไม่ถูกตอบขำๆ ใจหนูมีแต่เขา